เมืองทองทีวีของเราจะพาคุณผู้ชมมา Update ข่าวสารของขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยนะครับ ซึ่งก็มีขุนพลกิเลนผยองของเราติดทีมชาติไทยชุดนี้ไปหลายต่อหลายรายด้วยกันนะครับ ซึ่งก็จะมีโปรแกรมการแข่งขันคัดเลือกฟุตบอลโลกโซนเอเชีย รอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย ในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้นะครับ ณ สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับ จะพบกับทีมชาติออสเตรเลียนั่นเองนะครับหลังจากที่เดินทางมาเก็บตัวฝึกซ้อมอยู่ที่กิเลเวเล่เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาหลายต่อหลายสัปดาห์แล้วนะครับ แล้วก็ได้มีการลงทีมกันเองนะครับ เนื่องจากว่าทีมชาติไทยของเราไม่มีโปรแกรมการอุ่นเครื่อง แต่ก็เป็นการลงทีมแบบปิดนะครับ เพื่อเรียกเกมฟิตเนสให้กับนักเตะขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยนะครับ ซึ่งหลังจากที่ลงทีมกันไปเมื่อหลายวันที่ผ่านมาโค้ชซิโก้เองก็พอใจนะครับในเรื่องของสภาพร่างกายของขุนพลช้างศึกทีมชาติไทย ซึ่งณตอนนี้อาจจะกล่าวได้ว่าเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะครับ ในส่วนของแท็กติกเองโค้ชซิโก้ก็พอใจนะครับที่ขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยนั้นเรียนรู้ก็น่าจะอยู่ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับในเรื่องของแท็กติกที่จะใช้เล่นกับทีมชาติออสเตรเลียในวันอังคารที่จะถึงนี้หลังจากนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการเตรียมทีมไม่ว่าจะเป็นการเข้าทำในลูกตั้งเตะต่างๆลูกฟรีคิกต่างๆรวมไปถึงวิธีการป้องกันแนวรุกของทีมชาติออสเตรเลียเช่นลูกโด่งลูกกลางอากาศนั่นเองนะครับ ซึ่งคนที่จะต้องเจอบทหนักแน่นอนเลยในวันอังคารที่จะถึงนี้ก็คือกวินธรรมสัจจานันท์ผู้รักษาประตูของสโมสรกิเลนผยอง เอส ซี จี Muangthong United ของเรานั่นเองนะครับแน่นอนว่ารูปร่างที่สูงใหญ่ของนักเตะทีมชาติออสเตรเลียการเข้าทำในแต่ละครั้งของเขาก็จะเป็นการเปิดจากริมเส้นแล้วก็ใช้บอดี้ร่างกายที่แข็งแกร่งกว่านะครับในการเข้าทำประตูในแต่ละครั้งเพราะฉะนั้นแล้วตลอด เก้าสิบ นาทีขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยของเราอาจจะต้องเจอความเสียเปรียบในเรื่องของสภาพร่างกายและลูกโด่งต่างๆในการเข้าทำประตูกวินธรรมสัจจานันท์เองมีวิธีรับมือกับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในวันอังคารนี้อย่างไรบ้างวันนี้เมืองทองทีวีของเรามีบทสัมภาษณ์ของพี่ตองกวินธรรมสัจจานันท์มาฝากด้วยล่ะครับ
คือทางทางผมแล้วก็โค้ชประตูไม่ว่าจะเป็นพี่เคพี่จันเองหรือว่า แล้วก็พวกเราก็พยายามพยายามฝึกซ้อมในผมว่าไม่ใช่ไม่ใช่แค่ลูกกลางอากาศอย่างเดียวผมว่า เขาคงมาในทุกรูปแบบครับผมซึ่งซึ่งตัวผมเองแล้วก็เพื่อนร่วมทีมทุกคนก็ก็จะพยายามฝึกซ้อมแล้วก็พยายามพยายามป้องกันตรงนี้ดีที่สุดครับผม อ่าคืออย่างที่บอกครับก็ตอนนี้สภาพร่างกายทุกคนดีขึ้นเรื่อยๆครับผมแล้วก็ยังเหลือเวลาอีกอีกอีกเกือบอาทิตย์หนึ่งครับผมซึ่งซึ่งอ่าเราคงต้องทำให้ดีกว่านี้อย่างที่อย่างที่บอกตอนแรกแล้วก็คือคือเรารู้ว่าเราเราเสียเปรียบเรื่องรูปร่างซึ่งซึ่งเราก็คงต้องหาทางไม่ให้เขาไม่ให้เขาเปิดเข้ามาง่ายแล้วก็เราก็คงต้องต้องต้องดูแลในในกรอบเขตโทษดีๆครับ
และนี่นะครับก็คือความพร้อมของขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยณกิเลเวเล่เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับซึ่งก็ต้องขอบคุณทีมงานฟุตบอลสยามทีวีมากๆเลยนะครับที่ไปเกาะติดตามขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยของเราถึงกิเลเวเล่เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาถ้าหลังจากนี้นะครับมีเรื่องราวของขุนพลกิเลนผยองของเราหรือมีบทสัมภาษณ์ของขุนพลกิเลนผยองของเราเมืองทองทีวีของเราก็จะไม่พลาดนะครับที่จะนำสกู๊ปดีๆหรือเรื่องราวดีๆเหล่านั้นมาฝากแฟนคลับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราทุกคนครับ